ยืนเติม candy ตรงไฟทุกคนไม่ก็วันนี้เนี่ยได้ข่าวว่า inzoi มีอัปเดตฮาโลวีนซึ่งวันนี้เราพาชีเรยานะคะมาลองดูซิว่ามันมีอะไรใหม่บ้างนะคะถ้าเราดูไม่ทั่วถึง กราบขออภัยไว้ณที่นี้นะคะทุกคนแต่ใดๆเลยเนี่ยดิฉันเพิ่งรู้ว่า inzoi นางสามารถ slow แบบนี้ได้แล้วดีมากทุกคนไปอยู่ที่ไหนมาวะเพิ่งจะรู้ว่านางอืมดูผู้ชายคนนั้นดูผู้ชายคนนั้นผู้ชายคนนั้นเขาจะ slow ตามเราหนึ่งสองสาม เลยาวิ่ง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 ทางนี้วิ่งแบบ slow <laughs> กูชอบว่ะอะไรแบบนี้นี่ build mode เขามีตัว N ขึ้นมานะคะส่วนในชุดหรืออะไรแบบนี้มินยังไม่เจออะไรใหม่ๆนะคะนอกจากพวกเอ่อเนี่ยที่ paint หน้ามาไหนดูซิว่ามันมีอะไรใหม่บ้างมันมีรั้วใหม่นะคะ นี่ ไหนสิมันเป็นรั้วยังไงอ๋อรั้วที่เหมาะกับความ cahaya เลยอันนี้ก็คือเหมาะกับ cahaya เลยไหนดูอันนี้สิ Oh my god ทำมาเพื่อ cahaya โดยเฉพาะนะจ๊ะนี่ แป๊บนึงกำลังไม่ได้เล่นนานแล้วเมามุมกล้องนิดนึงค่ะทุกคนประตูแบบทุยประตูบงประตูบ้านนี่ทุกคนประตูใหม่ประตูสาบ มีความประตูอย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรประตูที่เป็นกระจกอะ นี่เออต้องการความประตูแบบประตู double door อย่างนี้นะคะทุกคนเพราะว่ารู้สึกว่ามันมีน้อยอ่ะเออเขาเพิ่มมาแล้วเขาเพิ่มมาแล้วนี่วิอันนี้สวยมากอันนี้สวยเลยอ่ะ ว้าวคือเปลี่ยน texture ได้เป็นแบบเนี้ยทุกคนสวยเลยอ่ะดูดิไปกับคนที่น้องคนต่อไปทุยพูดอะไรวะไปที่น้องคนต่อไปเลยค่ะเออนี่อันนี้ก็สวยทุกคนอันนี้มันเป็นลายลายลายเขาเรียกว่าอะไรฟักก่อฟัก <laughs> ไม่น่าใช่นะนี่ อันนี้เป็น feel ประตูห้องน้ำได้เลยนะคะห้องน้ำแบบรีสอร์ทอะไรอย่างงี้ได้เลย นี่ไงประตูบานยาวบานใหญ่อุ้ยอันนี้ใหญ่มากถูกใจคนอย่างอีชอยมากเราเปลี่ยนให้มันเป็นกระจกอะไรอย่างงี้ไม่ได้อะอ๋อมันมันก็เป็นแบบบานอย่างงี้ไปเลยโอเค โอ้ my god ทุกคนอันนี้สวยมากเปลี่ยนขอบให้เป็นลายไม้เลยได้ไหม เนี่ย ลายไม้ไม้เข้มหรือไม้อ่อนอุ้ยอันนี้สวยจริงเลิศเลยอะแล้วข้างในตรงเนี้ยเราก็เปลี่ยนให้มันเป็นสีเดียวกันได้อีกอะ ไอ้อันนี้สวยมากอัปเดตเยอะๆนะคะ inzoi เป็นกำลังใจให้ผู้พัฒนานะคะนี่อันนี้ก็เป็น ประตูแบบนี้ โอเคอันต่อไปอุ้ยอันนี้ก็ดีนะอันนี้เป็นประตูแบบคลาสสิกนะคะทุกคนโอเค แล้วก็อันนี้ เหมือนกันปะแต่แค่มีไอช่องช่องอ่ะวางไม่ได้เดี๋ยว นี่เห็นปะมันเป็น feel เหมือนกันคล้ายๆกันแต่อันนี้จะมีความไม่น่าใช่ฝักใช่เขาเรียกว่าอะไรลายอะลายประตูนะคะแล้วก็ นี่ ว้าวทุกคนอันนี้ก็สวย อุ้ยอันนี้สวยอ่ะ อันนี้มีความ private เลยอ่ะ ชอบการอัปเดตนี้นะคะ ถึงเราจะไม่เจอเครื่องแต่งกาย อันเนี้ยคือได้ใช้บ่อยแน่ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบความบ้านโปร่งโล่งเนอะ อันนี้คืออะไร small double door นะคะ แล้วอันนี้เป็น medium มี small แล้วมี อ้าว ต้องเปลี่ยนไซส์สินะ โอเค นี่ ติดไปเลยสองอัน ทีละสองอัน นี่ทุกคน อันนี้สวยมากอ่ะ อันนี้มันเป็นสีน้ำเงินปะเฮ้ย อันนี้สวยอ่ะ สีนี้อ่ะ ดู modern มากเลยอ่ะ สวยมากอ่ะ ทุกคนประทับใจในการอัปเดตนี้นะคะ พวกของต่างๆ เฮ้ย อันนี้ก็สวยทุกคน อันนี้ก็สวยสวยไปหมดเลยว่ะทำไงดีอะต้องสร้างบ้านกันหน่อยแล้วปะ <laughs> ไม่ได้สร้างบ้านมานานนะคะ แวะไปเล่นนู่นนี่นั่นมาทุกคน มันก็อยากจะเล่นเกมอื่นอะไรอย่างนี้เนาะ ขออภัยทุกคนนะคะ ใครที่ติดตามกันเพราะว่าแบบการสร้างบ้านหรือการเล่น The Sims อะไรอย่างงี้ ชีวิตเราต้องเล่นเกมอื่นด้วย เออ หน้าต่างเหมือนว่าจะไม่มี อันนี้เป็นม่านของ cahaya เดี๋ยวฉันใส่ประตูให้ชีเลยาก่อนเดี๋ยวชีเดินเข้าบ้านไม่ได้ อันนี้เป็นประตูแบบทึบ เหมือนไอ้นี่เลยประตูตู้เสื้อผ้า เออได้อยู่นะ เอามาทำเป็นประตูตู้เสื้อผ้าได้อยู่นะทุกคน พรมแบบใหม่แบบสับขออนุญาต เข้าห้องนอนกันเลยดีกว่าจ้ะ นี่ทุกคน วางแบบนั้นใครเขาจะไปเห็นล่ะ นี่ เฮ้ย มีลายฮาโลวีน ฉันแอบเห็น ฉันแอบเห็น นี่ พี่น้อยกุ๊กกูแคสเปอร์ใดๆ อันนี้เป็นฟักทอง อันนี้เป็นค้างคาว แต่อันนี้มันเป็นวอลเปเปอร์ดิทุกคนใช่ปะอ๋อ มันก็จะเป็นอะไรอย่างนี้ โอเค แล้วก็มีอะไรใหม่อีกนะ กระจก กระจกมาใหม่ ต้องตั้งไว้ข้างหน้านี่ล่ะ แล้วก็กระจกติดผนังแบบนี้ มาใหม่อีกสองนาฬิกานี้มาใหม่ อันนี้นะคะ สามสิบแปด นิ้ว กรอบลงกรอบรูปไม่มีมาใหม่ โอเค ไอ้ตรงนี้ก็ไม่มีมาใหม่นะ ที่แบบตกแต่งผนังอะไฟนะ ไฟก็ยังไม่เห็น ยังไม่มีมาใหม่ โอเค เตียงมาใหม่ นี่ไง โอ้ my god นี่ไงทุกคน ขอเปลี่ยนพื้นก่อนได้ปะ I love พื้นไม้ตลอดไป อ่ะ ดูดีขึ้นทันทีที่เราเปลี่ยนพื้น เอ้ย นี่ไง ที่แขวนพัน อุ๊ย สวยอ่ะ สิ่งนี้อ่ะ เอาไอ้นี่ออกก่อน สวยอ่ะทุกคน เอ้ย อันนี้ดีมากเลย แล้วก็มีที่แขวนกระเป๋าด้วย นี่ที่แขวนกระป๋องกระเป๋า เฮ้ย โอ้โห สวยว่ะ แล้วก็เตาผิงใหม่ เป็นท็อปไม้ด้วย โอ้ my god ไม่มีที่จะตั้ง ตรงเนี้ย เอาไว้ให้ใครนั่ง ไม่มีใครนั่งหรอก ตรงเนี้ย เราเอาเตาผิงใส่ตรงนี้ แล้วใครจะมาผิงไฟตรงนี้ก็ไม่มีเหมือนกัน <laughs> ทีวีมาเหรอ โอ้ my god ทุกคนโคตรใหญ่ โอ้โห นี่แหละ คือดูทีวีของเขานะคะทุกคน มันจะเล็กใช่ป่ะ แล้วอันนี้มันเหมือนเป็นพวกแบบโปรเจคเตอร์อะ ซึ่งมันแบบมันไม่ค่อยเข้าทางชีอะทีวีตั้งอะไรอย่างเงี้ย คือมันเล็กไงโอ้ยพัดลมแบบวินเทจ ตั้งโต๊ะเหรอ เฮ้ย นี่ไง ตาอุ้ยเราสีเขียวน่ารักมากเลยลูก โอเค ต่อไปเป็นห้องครัวไม่มีใหม่นะ แล้วก็ห้องน้ำ ห้องน้ำมีอะไรใหม่เหรอจ๊ะ นี่ไง โอ้โห ตาจะบอด เอาไปไว้ในห้องน้ำ นี่ เป็น feel แบบตู้เก็บผ้าอย่างนี้ เก็บของเก็บของนะคะ หมดแล้ว มีแค่นี้แหละ โอเค <laughs> ต่อไปก็จะเป็นพวก social event นะคะ Fabric Table โต๊ะพร้อมผ้าปูเหรอ แล้วก็เก้าอี้ เฮ้ย อ๋อ เป็น feel จัดงาน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันแอบเห็น ฉันแอบเห็นอันนี้ แต่แป๊บหนึ่ง เราตั้งไว้ให้ครบสี่ก่อน ไม่งั้นมันจะรู้สึกขาดเกิน นี่ Candy Basket <gasps> เฮ้ย Trick or Treat อะเรา เราจะวาง Trick or Treat ไว้หน้าบ้าน เออ เราวางไว้หน้ารั้วเลยใช่ปะเดี๋ยวเรามัน มันไม่มีฟักทงฟักทอง What Special Effect What เฮ้ย ไฟมัน <laughs> inZOI เป็นเกมตลก ก็คือแกไม่ต้องทำอะไรที่แบบไฟไหม้ทั้งนั้น ฉันทำเอง เด็กที่ไหนจะกล้ามาหยิบถามก่อน อุ๊ย อะไรวะเนี่ย น้ำพุเหรอ น้ำพุจริง มีค้างคาวด้วยอะ ปั่นเด็กตรงนี้ดีกว่า นี่ ใครจะไปกล้าหยิบ ถ้าแกกล้าเข้ามาหยิบ Trick and Treat ตรงนี้ฉันให้เงินแกไปเลยล้านหนึ่ง <laughs> เฮ้ย มีโลงศพเหรอเอ้ย อันนี้เราข้ามมาได้ไงวะ สิ่งนี้คืออะไรอ่ะ ความหลุมศพทุกคนหลุมศพเลยแหละ แล้วเหมือนว่าเขาบอกว่าเราจะเล่นเป็นผีได้นะคะ แต่ว่ายังไม่ได้เข้าสู่โหมดเล่นเลยอะโอ้โห ลงจริงจัง ตั้งลงไว้หน้าทีวีกูจะบ้า เดี๋ยว เอานี่ออกไปก่อน เออ มีหลุมต่างๆ เฮ้ยแล้วมันสมจริงเกินอะไม่อยากคิดเลยอะว่าถ้าสมมติว่ามีการแต่งหน้าให้มันเป็นเป็นผีแบบผีไทยอะโอ้โห inZOI นี่น่าจะทำให้เราขนลุก ดูดิทุกคนคือ น่ากลัวจริงว่ะ น่าจะหมดแล้วนะคะทุกคนก็มีตรงนี้ใช่ป่ะแล้วก็มีพวกเอฟเฟกต์ที่เราอาจจะแบบใช้ไม่ครบอะเพราะว่ามันมันเยอะมากแต่ผีเสื้อเนี่ยคือน่ารักแน่นอน เสร็จเรียบร้อยนะคะ กับการ build and buy ไหนดูซิอะไรอะ Halloween Event Guide โอ้โหเราเป็นภาษาเกาหลี Halloween Event อันนี้ไง Pumpkin Pumpkin Farming โอ้โห เดี๋ยวคุณพี่มันเป็นภาษาเกาหลีอะ안녕하세요เลย 제 이름은 민입니다 มีการเพิ่มฟักทองเป็นพืชผลใหม่นะคะ ฟักทองที่เก็บเกี่ยวจากการทำฟาร์มสามารถนำไปใช้ทำ jack-o'-lantern ที่โต๊ะประดิษฐ์หรือเป็นส่วนผสมในการทำอาหารฮาโลวีนต่างๆได้นะคะ สร้าง jack-o'-lantern ที่โต๊ะประดิษฐ์นะคะ ใช้ ฟักทองประเภทต่างๆที่คุณเก็บเกี่ยวจากฟาร์ม เมื่อทำ jack o'lantern เสร็จแล้วสามารถเลือกเพิ่มไปยังตู้เสื้อผ้าได้แล้วก็นำไปสวมใส่ได้ แล้วฟักทองคือ นานไหมอะตอนนี้เราเป็นคนที่รวยมากแล้วใช่ปะเพราะฉะนั้นนะเดี๋ยวเราหารถสักคันนะคะ เอาไว้แบบขับใน cahaya เนอะ สี่พันห้า นี้แล้วกัน สีนี้จัดไป purchase เลย แล้วก็มาเรียกมอไซค์มา เออ สุดยอด ไปค่ะ เอ้า แม่ขับปะเอ้า หรือว่านางยังไม่ทันขึ้นรถเลยอะไรอย่างงี้ปะ เอ้า นางไม่ยอมขึ้นรถอ่ะ ตอนนี้ที่มินเล่นอยู่นะคะทุกคนมันเป็น play test เออ ไม่เป็นไร ถ้างั้นเดี๋ยวเราวิ่งไปซื้อเองแล้วกัน ง่ายกว่า นี่วิ่งเร็วกว่าขับรถอีก มีปะ มีอะไรขายแม่ตรงนี้ อืม นี่ไง buy crop แครอท sweet potato นี่ไง pumpkin ซื้อไปเลยสักสิบอัน รวยอยู่แล้ว รวยอยู่แล้ว เอ้า ไฟหาย อ๋อ เพิ่งขึ้น เพิ่งขึ้น ไม่โหลด ไม่โหลดทุกคน เดี๋ยวเราปลูกฟักทองนะคะ เครื่องไม้เครื่องมืออะไรอย่างเงี้ย ก็คือยังไม่ได้ซื้อเด้อ กี่วัน สามวัน การใส่ปุ๋ยแบบ slow motion Trick or treat อันนี้นะคะทุกคนเราสามารถเติม candy ได้ เฮ้ย โอ้โห แล้วยืนเติม candy ตรงไฟทุกคนไม่ก็เวลามาคลิกที่ตัวโซยนะคะ มันจะมีไอ้นี่ด้วยนะ Halloween Event แล้วก็มีให้เราเลือกทำสิ่งต่างๆ ไหนอันนี้เป็นโพสต์ ต่อไปอันนี้เป็นการหัวเราะ
Yahi.
เออ แล้วก็มีไอ้นี่ด้วย
Banagazer.
Happy Halloween ให้ทุกคนดูความอลังการ หนึ่ง สอง สาม วู้ดูดิ ทำดีมากอ่ะ ชอบมากอ่ะ มีการแบบการเต้นการอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ เป็นไงล่ะ แล้วก็มีพวกแบบกรุ๊ป เราน่าจะสร้างกรุ๊ปได้แล้ว เออ หยุดเต้นก่อนเลยอะ <laughs> เนี่ย ถ้าเรามีพงมีเพื่อนนะทุกคนเราก็สร้างกรุ๊ปได้แล้วนะ Basic up to แปด member นะคะ แล้วอันนี้เป็นภาษาเกาหลีว่ะ โอเค นี่ไงเดี๋ยวนะ มันมันมีพวกขนมฮาโลวีนต่างๆ ใช่ป่ะ เนี่ย pumpkin pie pumpkin candy oh my god แต่เราจะต้องทำอาหารถึงเลเวลสามเลยอะดี โอเค งั้นให้นางทำข้าวกินก่อนตอนนี้ขึ้นนางแบบหิวไส้จะขาดแล้วอะแพนเค้กแล้วกันลูก อืม เสียงตอกไข่ slow นิดนึง คน อุ้ยไข่แตก เดี๋ยวเจอกันตอนที่ฟักทองโตเลย ก็คือจะบอกว่านั่งอัดร่วมชั่วโมงนะคะทุกคนฟักทองฟักทองอะไรเงี้ยคือโตไปละ แล้วก็ปลูกใหม่แล้วนะคะ ใกล้จะโตละ แต่ว่าไฟล์เกมมันมีปัญหาเป็นแบบนี้ ซึ่งเราได้ผ่านการแบบ craft ฟักทองไปแล้วเนอะทุกคน เดี๋ยวเราจะ craft ให้ดูว่ามันจะเป็นยังไง นี่เราก็จะมา craft ที่โต๊ะแบบนี้นะคะทุกคน แล้วก็ฟักทองอ่ะมันก็จะไปตามระดับแบบนี้เลยตามเลเวลที่เราทำงาน craft อ่ะ แต่ละอันที่เรา craft ออกมามันจะไม่เหมือนกันนะคะ อันเนี้ยก็ craft level ศูนย์ใช่ปะแต่ว่าฟักทองอ่ะหน้ามันต่างกันทุกคน อันเนี้ยคืออันหนึ่ง แล้วอันที่ชีใส่อ่ะก็คืออันหนึ่ง เดี๋ยวเราลอง craft อันนี้ดูนะคะว่ามันจะออกมาหน้าตาเป็นแบบใด นางก็คือจะเริ่มควักไส้ฟักทองออกมาก่อนค่ะ จากนั้นก็จะเริ่มมาแกะสลักด้านนอกค่ะ เฮ้ย เสร็จแล้ว เดี๋ยวทำไมอันนี้มีแหลมๆตรงนั้นด้วยอ่ะ เฮ้ย อันนี้มีหูอ่ะ อุ๊ย อันนี้เป็นแมว เราสามารถเอาน้องนะคะ ไปใส่ที่ตู้เสื้อผ้าได้ ก็ add ไปเลย นางก็จะโหลดไปที่หน้าแต่งตัวละครของเรา ซึ่งอันเนี้ยโคตรเท่เลยมิ้นอย่างชอบเลย อันนี้เป็นอันแรกที่มิ้น craft มานะคะ อุ๊ย อันนี้น่ารักอ่ะ ใส่อันนี้เลยเรากัน ทีนี้เราเหลือให้ไอ้เจ้าฟักทองอันนี้โตเนอะ มิ้นลดน้ำแล้วก็ใส่ปุ๋ยแบบธรรมดานะคะทุกคน ไออันชุดแรกอะที่ลดไปเป็นเพชรอะมันได้อันใหญ่มาหนึ่ง มันคืออันนี้ทุกคนก็คือใหญ่กว่าหัวเลยาอีกอะฟักทองของเราอีกสิบสองชั่วโมง นอนสักตื่นหนึ่งก็น่าจะได้ แต่ตอนนี้สงสัยมากว่าชีนอนไม่เต็มอิ่มสักทีอะทุกคน นอนแล้วก็ตื่นนอนแล้วก็ตื่นอะไรอย่างเงี้ย ทางทั้งที่ก่อนหน้านี้เราอาบน้ำกินข้าวทุกอย่างคือขาวสะอาดหมดละ แต่นางนอนแบบไม่ไม่เต็มหลอด เนี่ยดูนะทุกคนมินกำลังจะให้เลยาเข้านอนนะคะ ซึ่งพอชีนอนไปแล้วสักแป๊บอะเดี๋ยวชีก็ตื่น มันไม่เต็มหลอดอะหรือว่าเราจะต้องนอนคูณแปดเนี่ยคูณสามสิบเห็นปะนางตื่นเลย คือมันเป็นอะไร มัน uncomfort หรอ และไอ้เจ้ากระป๋อง candy อันนี้นะคะทุกคน ในช่วงเย็นๆน่ะ ก็คือจะมีเด็กนะคะ แวะเวียนกันเข้ามาในแต่ละวันอะหนึ่งคนก็คือจะเข้ามาเอา candy เราก็ทำ quest ไปปุ๊บ มันก็จะไปเปิดพวกนี้ เปิดของใน build mode นะคะทุกคน นี่ อันนี้คือสิ่งที่เราได้มานะ มีเด็กแบบว่าเข้ามาหาเรามาเอาขนม เราก็จะได้แบบเป็นพรมเป็นอะไรแบบนี้ เหมือนทำ quest แบบแลกของรางวัลอะไร feel นี้เลย นี่ แล้วก็มีนี่ด้วยหุ่นไล่กาซึ่งดิฉันตั้งไว้หน้าบ้านสองตัวนะ น่ากลัวมากอะหุ่นไล่กา เอาจริงๆป้าถ้าสมมติว่าเป็นเรื่องจริงอะเดินมาแล้วเจอไอ้นี่อะก็น่ากลัวละ แล้วนอกจากนี้นะคะ มันจะมีการแบบไปตกปลาใช่ปะตกปลาของฮาโลวีนอะมันก็จะมีเป็น Ghost Fish Fishing อันนี้ ซึ่งมินก็ลองไปตกมาแล้วแต่ว่าเรายังไม่ได้ไอ้เจ้าปลาผีอันนี้เลยอะไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าจะต้องใช้เบ็ดตกยังไงอะไรอย่างนี้ทุกคนเรายังไม่ได้อะหรือว่าอาจจะต้องแบบ up skill ชีเรยานะคะ อันนี้เล่นเป็นแบบ save ใหม่ก็คือเรยาทักษะต่างๆ เริ่มจากศูนย์นะคะทุกคนคนละ save ก็แบบเรยาคนเก่งนะ cooking level ไปเลเวลสองแล้วอะนี้เราก็ทำเมนูได้แล้วดีฮะเรยาลุกมาก่อนทำเมนูที่เป็น ฮาโลวีนได้ไหมทุกคน มี pumpkin soup แล้วก็แยมอันนี้ลองดู อะไรวะเนี่ยต้องมี material ด้วย ต้องมี sweet potato ลา sweet potato อะไรก็ได้อยู่ในเนี้ย ไม่มีไง pumpkin soup เรามีเป็นอันใหญ่อันยักษ์นะคะ แล้วก็มี pumpkin ธรรมดาเราใช้ pumpkin ธรรมดาก็ได้เนอะเหมือนกันนะคะ ราคาแบบไม่ได้ต่างกัน แล้วมันมี rare star pumpkin ด้วยซึ่งไม่รู้ว่าจะต้องยังไง อู้ยดูเละๆ <laughs> นี่ฟักทองโตแล้วหนึ่งอัน อันนี้เก็บเลยทุกคน harvest ได้แล้ว ดูซิเราจะได้ฟักทองปกติหรือเปล่า เอ้ยเป็นอันใหญ่เหมือนกันเลยอะ อันเนี้ย เฮ้ยนี่ไง ที่มินบอกเลยมันจะมีเด็กเข้ามา trick or treat นะคะ มา ไอ้น้อง เราซื้อ candy ได้ทุกคน โดยการที่เราไปที่เอ่อโทรศัพท์ แล้วก็มาที่ market ตรงนี้ ซึ่งเราก็กด buy ไปเลยนี่ เขาก็จะมา drop อยู่ที่บ้านเรา เอาไว้แบบแจกเด็กๆ นี่น้องก็จะแบบเอาตะกร้ามาขอแบบนี้นะคะทุกคน เลยาก็จะแบบเอาขนมให้แบบนี้ <laughs> เด็กก็จะแบบดีใจสุดๆ ซึ่งการให้แต่ละครั้งเนี่ย เราก็จะได้ reward มาแบบนี้ค่ะ แต่อันเนี้ยซ้ำปะ หรือว่า เอ้ย อันนี้มันเงยหน้านี่ อันนี้มันก้มหน้า ไม่เหมือนกันเด้อ ได้อีกครั้งหนึ่ง เฮ้ย ได้อีกนี่ อะไรอ่ะ เอ้า มองไม่ทัน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยเข้าไปดู นี่ เอาไปอีกอันเลยหนู น่าจะได้อีกนะ นี่ไง ได้อีกทุกคน มันเป็นเทียน นี่ไง เป็นเทียน เป็นเทียน อ่า เราต้องเปิดตอนมืดๆให้ดู นี่ทุกคน เอาน้องไปตั้งไว้บนโต๊ะกินข้าวได้ อุ๊ย โคตรน่ารักเลย ดูดิ อีกตัว <laughs> อันนี้น่ารักว่ะ แล้วก็อันนี้อันใหม่นะคะ กับตัวแรกที่เราได้มา นี่ อันนี้หัวใจ ตาเป็นหัวใจ กับอันนี้ก้มหน้า อันนี้เงยหน้า ตาเป็นหัวใจ ฟักทองมีความรักอะไร feel นี้ แล้วก็พรม พรมอันนี้เราเอาออกมาแล้วนี่ เออ โอเค เราลบตรงนี้ทิ้งไปก่อน ก็เอาประมาณนี้แหละทุกคน เราก็จะต้องแบบคุยกับเด็กอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะเปิดพวกของฮาโลวีนนะคะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้าง เฮ้ยเดี๋ยวนะ แล้วตอนนี้คือกำลังไอ้นี่พอดีเลยอะกำลังมืดพอดีเลย เดี๋ยวเราลองไป เดี๋ยวเราลองไปตกปลานะคะ มาเลยดูซิจะได้ไอ้เจ้าปลาผีอันนั้นหรือเปล่า ได้อะไรอะโอ้ยอะไรวะ ไม่ได้เลยเลย อุ๊ย ได้อะไรอะได้ปลาหมึก my god ขายทิ้งไปเลยทุกคน หมดแล้วเหรอ ไม่มีอะไรแล้วอะโอ้โห เอเนจง energy ระหว่างเจอปลาผีกับตุยอันไหนจะเกิดขึ้นก่อนกัน ตกไปเรื่อยๆก็ยังไม่เจออะไรอยู่ดีนะคะทุกคน แต่ว่าตอนเนี้ยใกล้ละชีใกล้ตุยละ ตรงนี้เรานอนได้ปะนอนไม่ได้เลยเหรอ กลับบ้านก่อนไหม กลับบ้านก่อน เสี่ยวนางจะตุยอะทุกคนหลอดคือแบบเต็มแล้วอะโอ้ยถึงบ้านแล้วถึงบ้านแล้ว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเข้าไปนอนเลย เอ้ยฟักทองโตหมดแล้วนี่นาเดี๋ยวให้นางนอนก่อนแล้วกันนะคะทุกคน ตื่นมาจะได้มาเก็บฟักทอง ว่าแต่เตียงอันนี้คือมันไม่สบายหรือยังไงวะ ทำไมนางถึงไม่ค่อยนอนเลยเราซื้อเตียงแบบเตียงเล็กให้นางแล้วกัน เขานอนตอนเช้า ตื่นตอนกลางคืน สมกับเป็นฮาโลวีน แล้วก็เดี๋ยวตื่นมาเก็บเกี่ยวตรงนี้ เอ้ยนี่ไงพอเปลี่ยนเตียงแล้วชีอ้าวพูดยังไม่ทันขาดคำไหนดูสิมาเก็บเกี่ยวฟักทอง น่าจะได้เป็นแบบอันเดิมๆเนี่ย โอเค ไม่ได้อะไรแบบสุดแสนจะวิเศษเลยอะอย่างเช่นแบบพวกฟักทองเพชร ลองใช้บัวรดน้ำที่เป็นเพชรแล้วนะทุกคน แต่ว่าน้องก็ยังไม่ไม่มาเป็นเพชรนะคะ มารอบนี้แล้วลองทำเป็น pumpkin soup กันดูค่ะ อุ้ยอยากได้ความแบบมอดหม้อต่างๆเลยอะ <laughs> เป็นหม้อแบบฮาโลวีนอะไรเงี้ย น่าจะน่ารักนะทุกคน แล้วใส่หมวกฟักทองทำซุปฟักทอง เฮ้ย หน้าตามัน อ้าว ไปโผล่ฝั่งนู้น หน้าตามันเป็นอย่างนี้ น่ากินสุดๆ แล้วจานก็คือกินไม่โกงไม่เก็บนะจ๊ะ โอเคค่ะทุกคนก็ Halloween Update ก็ประมาณนี้นะคะ เรามาลองเล่นให้ดูคร่าวๆในแบบ Playtest ค่ะทุกคน ใครให้ขนมเด็กแล้วได้ของตกแต่งฮาโลวีนอันไหนบ้างมาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะทุกคนสำหรับวันนี้มิลและชีเลยาหัวฟักทองต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ Happy Halloween ค่ะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
I was a good girl, follow the rules girl, tried to make the whole damn world love me. But now I dance how I want, say what I mean. Got dreams too big to stay clean. Yeah, I was a good girl till I.